วันนี้เราจะทำไฟบนเพดานฝ้ากันค่ะ ใช้สว่านเจาะฝ้าขนาด 13 เซนติเมตรนะคะ เรากำหนดไว้ 4 จุดนะคะ ตรงมุมทั้ง 4 ด้าน หลังจากนั้นก็นำชุดหลอดไฟมาต่อเข้ากับสายไฟ เตรียมอุปกรณ์ให้ครบทั้ง 4 ชุดนะคะ นำหลอดไฟเข้าไปติดตั้ง บนเพดานฝ้าที่เราเจาะเอาไว้ตอนต้นค่ะ มันจะมีขนาดพอดีกันระหว่างหลอดไฟกับรูที่เราเจาะนะคะ 13 เซน เมื่อเราเก็บสายไฟเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะต้องขึ้นไปจัดการต่อไฟ ภายหลัง
อันเนี้ย
หนึ่งติด ดวงที่สองติด ดวงที่สามติด ดวงที่สี่ไม่ติด เกิดปัญหาต้องแก้ไขเล็กน้อยค่ะ เอ๊ ติดแล้ว <laughs> โอเค
ถ้าไม่ติดใจ
เก็บกลับเข้าที่เดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่